มื้อนี้ก็สิหมกหน่อไม้เนาะพี่น้อง หมกหม้อหน่อไม้ใส่หมู อันหน่อไม้ที่เฮ็ดนี่ก็เป็นหน่อไม้ไผ่ฮวกเด้อพี่น้อง หน่อไม้ไผ่ฮวก ผู้ข้าเผาแล้ว เผาแล้วก็ปอกเปลือก ก็เอามาเคี่ยนให้มันเป็นเส้นเนาะพี่น้อง เคี่ยนให้เป็นเส้นแล้วก็เอาไปต้มน้ำขมมันออกแล้วน้ำหนึ่งเนาะพี่น้อง อันนี้คือต้มน้ำขมแล้ว เป็นเส้นจั่งซี้พี่น้อง ต้มน้ำขมออกแล้ว บัดนี้ก็พร้อมที่สิหมกแล้วเนาะพี่น้อง ผู้ลางคนก็อาจสิถามว่า ถ้าบ่ใส่หน่อไม้ฮวก ใส่หน่อไม้อย่างอื่นได้บ่ ก็ได้คือกันพี่น้อง แต่เรามีความสามารถเผา แล้วก็เคี่ยน แล้วก็เฮ็ดให้มันเป็นเส้นได้เนาะพี่น้อง เฮ็ดได้คือกัน บ่ว่าสิเป็นหน่อไม้ไผ่ตง หน่อไม้ไผ่บ้าน หน่อไม้ไผ่กิมซุง หรืออิหยังก็เฮ็ดได้หมดเนาะพี่น้อง ว่าแต่เฮ็ดให้มันเป็นเส้นได้ บางคนเพิ่นบ่เคี่ยนเป็นเส้นเพิ่นก็สับเอาพี่น้อง เครื่องปรุงเราก็มีอันนี้เนาะพี่น้อง อันนี้บักพริก ตะไคร้ หอม กระเทียม ผู้ข้าใส่เกลือแล้วหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็เป็นหมูสามชั้นเนาะพี่น้อง นี่ก็เป็นน้ำปลาร้า ขาดบ่ได้คือน้ำปลาร้า แป้งนัว ผงชูรสนั่นเอง มักน้อยใส่น้อย มักหลายใส่หลาย ข้าวเหนียวแช่ เดี๋ยวผู้ข้าสิเอาน้ำมันออก แล้วผู้ข้าก็สิตำเนาะพี่น้อง เทน้ำออกแล้วก็สิตำ บดให้มันละเอียด อันนี้คือน้ำยานางเนาะพี่น้อง อันนี้ผู้ข้าคั้นแล้วเนาะพี่น้อง ผู้ข้าคั้นแล้วเด้อนี่ ยองแล้ว เอาแต่น้ำมันแล้วนี่ แต่ว่าบ่ทันได้กรอง ยองแล้ว ออกแล้วนี่ มันก็สิเป็นแบบนี้พี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่อยากยอง ขี้คร้าน บ่ถนัด อยากปั่น มีเครื่องปั่นก็ใส่เครื่องปั่นได้เนาะพี่น้อง อันนี้ก็ผักอีตู่เนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดหาผักอีตู่บ่ได้ก็เอาเป็นไอ้โหระพาก็ได้พี่น้อง มันสิหอมเนาะจ้ะ หมูนี่ก็แล้วแต่มักเด้อพี่น้อง มักหมูสามชั้นหรือมักแต่มันก็เอาแต่มันก็ได้ ถ้าบางคนเพิ่นบ่มักหมู เพิ่นบ่กินหมู เพิ่นก็เอาไก่ใส่ก็ได้จ้ะ ใส่แทนเนาะจ้ะ เดี๋ยวผู้ข้าสิตำเครื่องปรุงเนาะพี่น้อง ตำเครื่องปรุงต่างๆ แล้วเราสิมาลงมือเฮ็ดเนาะพี่น้อง เฮ็ดหมกหม้อแบบ เฮ็ดแบบวิธีที่ว่าเฮาบ่มีใบตองจั่งซั้นนะ สำหรับคนอยู่ในเมืองเนาะพี่น้อง เดี๋ยวผู้ข้าสิเอาอันข้าวเบียร์ใส่ครกแล้วก็สิตำเนาะพี่น้อง คนที่ว่าหาใบตองบ่ได้ บ่มีใบตอง หรือว่าเวลารีบด่วนหาใบตองเฮ็ดบ่ทันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวผู้ข้าขออนุญาต ตำให้มันแหลกๆพี่น้องเดี๋ยวตำเครื่องปรุงต่างๆก่อนแล้วเรามาเบิ่งวิธีแกงเนาะพี่น้อง วิธีเฮ็ด ผู้ขาก็ตำเครื่องปรุง แล้วเนาะจ้ะเตรียมเครื่องปรุงทุกอย่างแล้วแล้วเนาะพี่น้องบัดนี้เราก็เปิดแก๊สตั้งหม้อเลยจ้ะ บัดนี้ก็เครื่องปรุงที่เราตำแล้วก็ มีข้าวเบียร์เนาะจ้ะเราก็ใส่ไปเลยเนาะพี่น้อง ข้าวเหนียวข้าวเบียร์เนาะพี่น้อง คนอีสานบ้านเราเพิ่นเอิ้นข้าวเบียร์เนาะพี่น้อง ใส่ลงไปในหม้อเลยจ้ะ เครื่องปรุงต่างๆที่เราเตรียมไว้คือเราใส่ลงไปในหม้อเลยพี่น้อง หมูก็ใส่เลยไปจ้ะใส่ลงไปเลย เราบ่ต้องรอให้หม้อเดือดเนาะพี่น้อง ใส่ไปตอนนี้เลยจ้ะแล้วเราสิค่อยๆคนไปเรื่อยๆเนาะ นี่จ้ะ บักพริกพริกก็ตำแล้วนะพี่น้องโอ๊ยมืดมองบ่เห็น พริกเราก็ตำแล้ว พริกนี่ก็แล้วแต่คนมักเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิเอาพริกสดหรือพริกแห้งแต่ผู้ขาว่าพริกสดเนี่ยมันสิหอมกว่ากันเนาะพี่น้องพริกขี้หนู ถ้าผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ สิใส่ลูกโดดก็ได้เด้อพี่น้อง ใส่ลูกโดดก็หมายถึงบักพริกนี่เนาะจ้ะพริกหน่วยแต่ว่าเอาเป็นบักพริกจินดาเด้อจ้ะพริกขี้หนูมันสิเผ็ดแรงเด้อพี่น้อง มันสิเผ็ดแรงโพด จ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ บักพริกนี่ก็ผู้ขาก็ตำ ใส่หอมกระเทียม ใส่ตะไคร้เนาะพี่น้องใส่เกลือช้อนชาหนึ่งเนาะพี่น้อง เป็นหยังคือใส่เกลือ เราจั่งตำง่ายพี่น้อง มันจั่งแหลกง่ายจั่งบ่กระเด็น แล้วทีนี้เราก็บ่ต้อง ในหม้อนี่เราก็บ่ต้องใส่เกลือแล้วเพราะว่าเราตำบักพริกใส่แล้วเนาะพี่น้อง น้ำปลาร้าก็ใส่ลงไปเลยจ้ะกะเอาเด้อพี่น้อง บ่มีสูตรตายตัวจ้ะแล้วแต่เราเฮ็ดหม้อน้อยหม้อใหญ่เนาะจ้ะ หม้อเราก็สิเริ่มเดือดเนาะพี่น้องเราก็สิคนไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ เราใส่เครื่องปรุงทุกอย่างเลยจ้ะชูรสเราก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ รสก็มักน้อยก็ใส่น้อยมักหลายก็ใส่หลายเนาะจ้ะก็สิใส่ประมาณนี้เนาะพี่น้อง สำหรับ ใบผักอีตู่หรือแมงลักนี่สิใส่ตอนบัดสิปรุงเนาะพี่น้อง คนจนกว่ามันสิแห้งเนาะจ้ะ บางคนก็สิถามว่าอันเป็นหยังคือใส่ข้าวเหนียวใส่ข้าวเบียร์ ถ้าบ่ใส่ข้าวเหนียวบ่ใส่ข้าวเบียร์นี่ข้าวเหนียวแช่ตำนี่เพิ่นเอิ้นข้าวเบียร์เนาะพี่น้อง มันก็สิบ่เป็นหมกหน่อไม้เนาะจ้ะสิบ่เป็นหมกหม้อมันสิบ่เหนียวเนาะจ้ะเฮ็ดให้มันเหนียว บางคนสิถามว่า ใส่อย่างอื่นได้ไหม อย่างเช่นใส่ บางคนเพิ่นใส่แป้งมันเนาะพี่น้อง มันก็ใส่ได้แต่มันบ่แซ่บรสชาติมันบ่คือเราใส่ข้าวเหนียวเนาะพี่น้อง เอาข้าวเจ้ามาแช่ก็เฮ็ดเป็นข้าวเบียร์บ่ได้เด้พี่น้องต้องข้าวเหนียวเท่านั้นเด้อ จำไว้เด้อพี่น้อง ข้าวเหนียวเนี่ยก็แช่อย่างน้อยๆก็ ประมาณ2 ชั่วโมงเด้อพี่น้อง ถ้าบ้านอีสานบ้านเฮาเพิ่นกินข้าวเหนียวเพิ่นก็สิหม่าไว้กลางคืนเนาะ เขาเจ้าเอิ้นแช่ข้าวเหนียว หม่าข้าวเหนียวเนาะพี่น้อง แช่ไว้กลางคืน ข้ามคืน ยามมื้อเช้าก็ เฮาก็แบ่งไว้ เวลาเฮาสินึ่งข้าว เฮาก็แบ่งไว้มาตำเนาะพี่น้อง เอา เดี๋ยวเฮามาเบิ่งตอนหม้อเฮาเดือดเนาะพี่น้อง เฮาสิคนไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ หม้อหมกหน่อไม้เฮาก็เดือดแล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็สิคนไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ คนไปจนกว่าน้ำสิแห้งเนาะพี่น้อง คนเพื่อที่ว่าสิบ่ให้ไอ้หม้อเฮามันไหม้เนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาใส่ข้าวเหนียวข้าวเบียร์เฮาตำเนาะจ้ะ ถ้าเฮาบ่คนเนี่ยมันสิติดก้นหม้อเนาะจ้ะ มันสิหม้อไหม้เนาะจ้ะ คนไปจนกว่าหมูเฮาสิสุก จนกว่าน้ำสิแห้งเนาะจ้ะ คนไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮามารอเบิ่งตอนมันสุกเนาะจ้ะ ตอนน้ำมันแห้ง มันจะเป็นหน้าตาเป็นยังไง แต่ว่าถ้าผู้ใดมักมันเนาะจ้ะ อยากให้หมกหน่อไม้มันก็ใส่น้ำมันพืชหรือว่าน้ำมันหมูก็แล้วแต่ ใส่ลงไปจักช้อนหนึ่งเนาะจ้ะ มันสิหอม มันสิมันเนาะจ้ะ แต่ว่าหมูมันก็มันอยู่แล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้ามักมันก็เพิ่มได้จ้ะ ยายนันก็เฮ็ดกับข้าวบ่ค่อยเก่งดอกพี่น้อง แต่ก็พอเฮ็ดได้อยู่ อาหารอีสานเฮาเนาะจ้ะ อย่างเช่นหมกหน่อไม้อิหยังประเภทนี้เนาะจ้ะ ก็เฮ็ดได้อยู่จ้ะ ก็บ่เก่ง เดี๋ยวเฮามารอเบิ่งตอนน้ำเฮาแห้งเนาะจ้ะ ตอนมันสุก หมกหม้อหน่อไม้เฮาก็เดือดแล้วก็สุกแล้วเด้อพี่น้อง น้ำก็แห้งแล้ว น้ำก็แห้งแล้ว นี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะพี่น้อง ตอนเฮาคนเฮาเคี่ยวเนี่ย เฮาใส่ไฟอ่อนเนาะพี่น้อง หม้อจั่งสิบ่ไหม้ มันสิติดก้นหม้อข้าวเหนียวข้าวเบียร์เฮาที่เฮาใส่เนาะพี่น้อง เนี่ย เสร็จแล้วพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายเฮาก็ใส่ผักอีตู่ลงไปเลย คนบัดนี้พี่น้อง คนแล้วก็ปิดแก๊สได้เลย ก็เป็นอันเรียบร้อย เสร็จพิธี เฮาก็ซิมเนาะพี่น้อง หอมแล้วบัดเฮาใส่ผักอีตู่ลงไป ปิดแก๊สเลยพี่น้อง ปิดแก๊สเลย ผู้ลางคนสิว่าคือบ่เห็นยายนันใส่น้ำปลา ผู้ข้าบ่ได้ใส่น้ำปลาเด้พี่น้อง ผู้ข้าใส่เกลือในบักพริกเฮาตำแล้ว มันก็เค็มได้รสชาติแล้วพี่น้อง ใส่แค่น้ำปลาร้ากับชูรสแค่นั้นพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ อาหารอีสาน สำหรับผู้ใดที่ว่าอยู่ในเมือง อยากเฮ็ดกินลองเบิ่ง คิดอยากหมกหน่อไม้ ลองเฮ็ดสูตรยายนันเบิ่งกันนะว่าซั่น เอาลองซิมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง ผ่านพี่น้อง เรียบร้อย ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อหมูเฮาก็สินิ่ม เพราะว่าเฮาหมักไว้ตั้งแต่มื้อคืนเนาะพี่น้อง เนื้อหมูอยากให้นิ่มคือหมัก ใส่รสดี ใส่น้ำมัน ใส่ผงฟูนิดหน่อย เนื้อสินิ่มนุ่ม อร่อยมากพี่น้อง เดี๋ยวยายนันจะตักใส่ถ้วยไปเสิร์ฟเลยพี่น้อง เรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่ก็คือหมกหน่อไม้ หมกหม้อจ้ะ หมกหม้อหน่อไม้ใส่หมู เรียบร้อย อร่อยมาก ลูกชายหล้ามักคักเด้นี่ แซ่บ ประหยัดเวลา บ่ต้องไปหาใบตอง บ่ต้องไปหาไม้คัดหมกเด้อพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ สูตรยายนันคนบ้านๆ ผู้ใดมักก็ลองเอาไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ น่ากินมากพี่น้อง ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่ติดตามรับชม ถ้ามักคลิปยายนันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยเด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า